รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จ กดติดตามช่องใหม่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้รู้ก่อนทันทีที่มีคลิปใหม่นะครับ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับแบบทดสอบที่สามารถบอกความผิดปกติของสายตาได้ เช่น ใครเห็นเลข 1240 คือคนที่สายตาสั้นบวกสายตาเอียง หรือถ้าใครเห็นเลข 3246 แปลว่าดวงตาสุขภาพดี ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย แบบทดสอบที่สามารถบอกความผิดปกติของสายตาที่เขาแชร์นี่จริงเหรอครับ
มีความเป็นไปได้ครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าภาวะสายตาสั้นหรือสายตาเอียง คือภาวะที่มีการหักเหของแสงที่ดวงตาเราผิดปกติ ซึ่งอาจจะมีค่าตั้งแต่น้อยๆ เช่นเราเคยได้ยินว่าสายตาสั้น 50 สายตาสั้น 100 200 300 ไปจนถึงบางคนอาจจะสายตาสั้นเป็นพันก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการของสายตาสั้นหรือสายตาเอียงก็คือเราจะเห็นภาพไม่ชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาวะสายตาเอียงเนี่ยก็คือภาวะที่เราเห็นภาพในบางแนวชัด และบางแนวไม่ชัด เพราะฉะนั้นหลักการของแผ่นทดสอบสายตานี้เนี่ยคือการนำจุดที่เป็นลักษณะเฉพาะของภาวะสายตาสั้น สายตาเอียงหรือสายตายาวมาทำแผ่นทดสอบ เพราะฉะนั้นในคนที่สายตาสั้นอาจจะเห็นตัวเลขเป็นแบบหนึ่งในคนที่สายตาเอียงหรือสายตายาวก็อาจจะเห็นเป็นอีกแบบหนึ่งได้
จักษุแพทย์แนะนำวิธีสังเกตความผิดปกติของสายตาไว้ดังนี้
โดยทั่วไปภาวะสายตาสั้นเนี่ยเราก็จะพบว่าเราจะมองไกลไม่ชัด แต่ถ้าเรามองวัตถุในระยะใกล้เนี่ยจะมองได้ชัดขึ้น ส่วนในคนที่เป็นสายตายาวในผู้ที่อายุเกินกว่า 40 ปีขึ้นไปจะตรงข้ามกัน ก็คืออาจจะมองไกลได้ชัด แต่พอวัตถุอยู่ในระยะใกล้ เช่นอ่านหนังสือใช้มือถือเนี่ยอาจจะไม่ชัด ส่วนคนที่เป็นสายตาเอียงอาจจะเกิดภาวะที่เห็นภาพชัดในบางแนว หมายความว่าอย่างกรณีเส้นตารางเนี่ยอาจจะเห็นเส้นในแนวตั้งชัด แต่เส้นในแนวนอนไม่ชัด อันนี้ก็คือภาวะที่เกิดสายตาเอียงนะครับ ซึ่งอาจจะมีเอียงค่าได้ตั้งแต่น้อยๆถึงมากๆเช่นกัน รวมทั้งมุมของการเอียงก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ
แล้วอาการของสายตาสั้นร่วมกับสายตาเอียงล่ะครับ
ภาวะสายตาสั้นร่วมกับสายตาเอียงก็จะมีอาการทั้งสองอย่างเลย ก็คือมีทั้งมองไกลไม่ชัด และก็ต่อให้มองใกล้เส้นบางแนวหรือวัตถุบางแนวก็จะเห็นชัด บางแนวก็จะเห็นไม่ชัด อันนี้เป็นอาการของสายตาเอียง ซึ่งทับเข้ามากับอาการของสายตาสั้นนะครับ
ดังนั้นเมื่อพบความผิดปกติในการมองเห็นจักษุแพทย์แนะนำให้ตรวจวัดสายตาเพื่อการแก้ไขที่ตรงจุด
โดยทั่วไปถ้าเรามีภาวะการมองเห็นที่ผิดปกติ หรือเรารู้สึกว่าเราตามัว เราก็ควรจะไปพบจักษุแพทย์เพื่อตรวจตา แต่อาการที่เป็นอาการเฉพาะของคนที่มีปัญหาเรื่องสายตา ก็คือการมองเห็นภาพเบลอหรือภาพไม่โฟกัส อันนี้ก็อาจจะไปพบจักษุแพทย์ก็ได้ หรือถ้าสะดวกก็อาจจะไปปรึกษาร้านแว่นตาที่ได้มาตรฐานแถวบ้าน เพื่อตรวจค่าสายตา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนอกจากการใช้เครื่องในการวัดค่าสายตาแบบมือถือแล้วเนี่ยปัจจุบันยังมีเครื่อง ที่เราเห็นว่าการวัดสายตาด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ก็คือเป็นเครื่องที่ใช้ในการวัดค่าสายตา ซึ่งอันนั้นจะออกมาชัดเจนเลยครับว่าสายตาสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
ดังนั้นสรุปแล้วแบบทดสอบที่สามารถบอกความผิดปกติของสายตาที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับ
เป็นไปได้ แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากว่าค่าสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมีหลากหลายทั้งขนาดและมุมของการเอียง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าสายตาเราเป็นอย่างไร แนะนำว่าไปพบจักษุแพทย์ หรือไปร้านแว่นตาก็จะได้คำตอบที่ชัดเจนและถูกต้องมากกว่านี้
ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์